แพทย์เน้นย้ำกลุ่มผู้สูงอายุ เด็ก และสตรีมีครรภ์ให้เสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ หลังพบสัญญาณในปี 2568 การติดโรคเพิ่มสูงมากขึ้น ระบุคนไทยยังคงต้องได้รับการฉีดวัคซีนต่อเนื่อง นายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธิ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิ สถาบันบำราศนราดูร กรมควบคุมโรค เตือนคนไทยป้องกันตนเอง จากโรคทางเดินหายใจ ต้นเหตุของการป่วยและการเสียชีวิต โดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคทางเดินหายใจ อาทิโรคโควิด -19 ปอดอักเสบ และ RSV พร้อมเจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่รุนแรง โดยไฟเซอร์เตรียมพร้อมช่วยคนไทยรับมือ กระตุ้นให้กลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 608 ผู้สูงอายุ หรือมีโรคร่วม หญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็ก เร่งกระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันโรค ลดการป่วยหนัก เนื่องจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมา พบคนไทยป่วยเป็นโรคโควิด -19 และเสียชีวิตจำนวนมาก นายแพทย์วีรวัฒน์กล่าวว่า สถานการณ์โควิด -19 ในปี 2568 มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อน้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง จึงแนะนำให้ประชาชนดูแลสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด
โควิด -19 ซึ่งแนวโน้มเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอาจจะลดลงนะครับแต่จำนวนผู้ติดเชื้อที่รุนแรงเช่นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนี่ยยังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับเพราะเวลาป่วยแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะต้องเชื้อลงไปที่ปอดนะครับจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์เข้ารับการรักษาหรือแม้แต่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานๆบางท่านต้องอยู่ ICU นะครับแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วยนะครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเราก็สามารถป้องกัน ด้วยวัคซีนได้แล้วโดย ทั้งในเด็กก็ป้องกันได้นะครับทั้งในผู้สูงอายุก็ป้องกันได้คนที่อายุอยู่ตรงกลางผู้ใหญ่ก็ยังป้องกันได้เหมือนกันแต่โควิดยังอยู่นะครับ มันยังอยู่ วนไปเวียนมาอย่างเงี้ย
คนที่มีความเสี่ยงในปัจจุบันนะโดยส่วนใหญ่ก็คือเกิน 60 ปี ที่มีโรคประจำตัว หรือน้อยกว่า 60 ปีที่มีโรคประจำตัวอย่างที่เราพูดถึงกันนะก็มีความเสี่ยงในการที่ป่วยหนัก แม้ว่าเชื้อปัจจุบันจะมีความรุนแรงลดลง แต่ก็คนกลุ่มนี้ก็ยังรุนแรงในการต้องนอนโรงพยาบาลต้องไปห้องฉุกเฉินแล้วก็เสียชีวิตได้มากกว่าคนที่กลุ่มเสี่ยงอื่น หรือคนแข็งแรงอื่น